อากาศก็เย็นเย็นจ้า ดวงจันทร์ก็เกือบเต็มดวงพุ่นนะ แจ้งจ่างป่างอยู่นี่ ชมจันทร์นำกันเด้อพี่น้อง ชมจันทร์นำกันเด้อจ้า สัมผัสอากาศเย็นๆนำกันจ้า ดวงจันทร์ก็งามงามมื้อนี้ มาเด้อ มาชมจันทร์นำกันจ้า อากาศก็เย็นสบายเลยค่ะ แจ้งออกแจ้งออกแล้วพี่น้อง แจ้งออกอีกละ จะแม่นงามพุ่นน่ะ พระจันทร์พุ่นน่ะ คือจั่งอันออกแสงเปล่งทรงกลดนี่ กล้าเอ้อกล้า กล้า ลูกหลามาเบิ่งพระจันทร์ทรงกลดเร็วๆ หนู เร็วๆ ลูกหลา มาเบิ่งพระจันทร์ทรงกลดนี่ พู้น พู้นเปล่งแสงออกพู้น น่ะเห็นบ่
เป็นตั้งแต่เมื่อวานล่ะ
บ่
แม่น
เมื่อวานแม่บ่ได้ออกมาเบิ่ง
เมื่อวานหลายกว่านี้
บ่ โอ้ย จะแม่นงามเด้จ้า งามแฮงพู้น ชมจันทร์นำกันเด้อจ้า ชมกันนำกันจ้า พี่น้อง โอ้ย คือเปล่งรัศมีออกงามแท้น้อ พู้น งามแฮง แจ้งออก แจ้งออกพี่น้องเอ้ย งามแฮง โอ้ย งามแฮง แฮ่งแจ้งกว่าเก่าอีก พู้นน่ะ ชมจันทร์นำกันจ้า คืนนี้นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมาให้ได้เป็นเศรษฐีหมดซุคนเด้อจ้า ราตรีสวัสดิ์เด้อจ้า นอนหลับฝันดีจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ นอนหลับฝันดีจ้า